สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็พบกับ Lukpad อีกแล้วนะคะขอต้อนรับเข้าสู่พอเดี๋ยวนี้มึงจะถอดไม่ถอดดีมากเหมียวเหมียว วันนี้นะคะ Lukpad ก็เช่นเคยเลยนะวันนี้เราก็จะมาทำอะไรกันหรอเราจะมายำน้องไส้กรอกกันนะ ดูหน้าน้องนะคะน้องมีความเลิศเชิดหยิ่งมากบอกเลยหยิ่งไหมมาดูกัน นี่ขนาดน้องเต้นนะคะน้องออกสเต็ปลีลาอาการท่าทางน้องก็ยังแบบดูหน้าน้องด้วย <laughs> หลังจากที่เรารอมาเป็นเวลา1 เดือนกับอีก15 วันนะคะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็กำลังเข้าสู่ดินแดนไส้กรอกแล้วค่ะทุกคน <laughs> มาค่ะทุกคนลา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 วันนี้เราจะไม่ร้องเพลงจกประแดกนะเพราะว่ายังไม่ดึกตอนนี้เพิ่ง4 ทุ่มอยากกินตำบักฮุงยามนี้สิเฮ็ดจังใดตำบักฮุงอยากกินตำบักฮุงรอบดึกใส่ปลาแดกคักๆตอนนี้นะคะ Lukpad ก็จะพาเพื่อนๆเนี่ยวิ่งไปดูไส้กรอกที่อร่อยที่สุดในดินแดนนี้พนา เพราะว่ามันช่างสมจริง ฉันจูบกับเธอได้ทั้งคืนถ้าหากเธอไม่ทิ้ง ก็ได้ทั้งคืนเธอมันเป็นเรื่องจริงเอ้ย ทุกคน ทำไมเขาค้างอ่ะ โอ้ยเขาค้างอ่ะดูดิเขาวิ่งอะไรไม่ได้เลยเนี่ยเขาอยู่กับที่เนี่ยทำไงดี เฮ้ยเนี่ยดูดิเขาค้างอ่ะดูดิทำไงดีอ่ะโหอะไรวะ โคตรเบื่อเลยอ่ะลงมาแล้วค้างแบบนี้อ่ะอู้อะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวเขาออกเกมเข้ามาใหม่นะ อู้ค้างอ่ะดูดิโถเอ้ยค้างอะไรก็ไม่รู้ชอบค้างจริงเลย คนเต็มเลยอ่ะถ้าทำไงดีอ่ะเขายัง ค้างอยู่เลยเขาเล่นอะไรไม่ได้เลย เอาลินเห็นเหรอ อะไรมันค้างโถอะไร อู้ดูเขาค้างดีดูดีเลย เอ้ย เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วบ่นอีกแล้วกับเมาส์เร็วเนี่ยเอาจริงๆนะเมาส์เร็วก็ไม่ถูกใจพอบอกให้ไปทำเกมเองก็ไม่เอาอีก ใครพูด ลงจากยานแต่เขาไม่เคยลงไปจากใจพุ่นนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาไม่เคยลงไปจากใจเลยนะ ฮะมันยิงกันอยู่เหรอโอ๊ย ลงมาแล้วลงมาแล้วหนึ่งตัว โอ้ยมีแต่ปืนเลเซอร์โถ่เอ้ย ตายเถอะนะขอร้องละนะ เอาเขาขึ้นเรือแล้วว่าลินเขาอยากลงอ่ะ ไม่นะ ออกมาทำไม มันสิตายอยู่บ่ละเธอ เฮ้ย เอากระตายทำไมอ่ะ ฮันเธอสันมาสิปตายเธอปืนเลเซอร์ดีๆอ่ะ ลินปัดโดนยิงปัดคิดไปเองปัดไม่ได้โดนยิง สันเห็นทิศกระสุนแล้วแต่ว่าไม่รู้มันอยู่ที่ไหนอ่ะเฮ้ยนี่ไงนี่ไงเออไม่ใช่เพื่อนเราเอาฉันโดนดูดอีกแล้วโอ้ยอย่าดูดอย่าง มันลงไม่ได้ อุ้ยน้องวิ่งอยู่คนเดียวน้องน่าสงสาร แต่มึงไปทำเขาทำไมอ่ะลินไปทำเขาทำไมน่าสงสารเขาอุตส่าห์ฟาร์มของมาเล่นกับเรา มันสิตายอยู่บ่ละเธอ เอาเหรอ หลินมึงถอดเสื้อมาไหมมึงถอดเสื้อมาเร็วถอดทุกอย่างในตัวมึงออกมาถอดออกอย่าให้กูโหดนะพอเอาเดี๋ยวนี้มึงจะถอดไม่ถอดดีมากไม่ถอดกูฉีกนะกูบอกไปก่อน <laughs> กูบอกให้ถอดเสื้อผ้ามึง <laughs> ชั่วว่ะไม่ได้โหดไม่ได้โหดเลยไม่ถอดกระชากนะกูจะเอากรรไกรแหกเลย
ตกใจ
ตกใจโอ้ยผู้บ่าวตกใจหลินอย่าทำให้ผู้บ่าวตกใจ เห็นแล้ว60 60 60ทุกคนตอนนี้เพื่อนบอกว่ามีอะไรนะเดี๋ยวนะคิดก่อนเออมีคนโอ้ยไม่ใช่มีไส้กรอก ห่วยตอนนี้นะคะทุกคนปัดก็แข็งแกร่งขึ้นมากเพราะว่าปัดไปเอาเสื้อผ้ามาจากเพื่อนนั่นเองมึงจะถอดไม่ถอดเนาะทุกคนเป็นไงเก่งไหม เก่งเนาะไปปล้นเขามา ชั่วจริงๆเลยอ่ะเป็นเพื่อนกันรักกัน บอกให้เพื่อนแก้ผ้าออกเป็นไงล่ะไม่ได้โหด แต่น่ารัก เห็นแล้วว่ามีคน นั่นแน่เขาบอกว่าเขาน็อกไปแล้วทุกคนแล้วเราเอาน็อกไปไหนแล้วอ่ะไม่เห็น จิมมูจิ จิตายกึก เอากูถึกระเบิดบ่มันซุปนั่นเนี่ยโอ้ยน้องร้องไห้เฮ้ยแล้วมึงสลิงมาที่เร็วมากับกูแล้วอีลิน อ้าย รุนเร็วมาเลยเอามึงไม่ตามกูมาล่ะเอามึงตามกูมานี่วะอ้าย ตกใจหมดเลยอ่ะทำไมทำแบบนี้ <laughs> เดี๋ยวตีมือเลยนี่ อุ้ยเสียงอะไรอ่ะโอ้ยน่ากลัวเป็นคนอ่อนไหวอ่อนไหวหรือกวนตีนแยกให้ออก ยาแก้ปวดหรอ ไม่มีอ่ะแต่ถ้ามีก็กระปุกละ10 บาทมึงโอนเข้า wallet กูเลยอ่ะ มีเบอร์3แบกอยู่นี่ไงเบอร์3ผู้ชายฮัลโหลผู้ชายค่ะ
ฮัลโหลครับ
อุ้ยมึงเขาตอบกูด้วยว่ามึงโอ้ยรถตกใจหมดเลยอ่ะเดี๋ยวกูจะแกล้งยิงใครไม่ได้ดีกว่าตอนนี้อะมึงจะไปไหนหลินมึงไม่ฟาร์มหรออยู่ขอบวงอยู่เลยไปฟาร์มเหอะปะ อุ้ยเบอร์3แบบ มีร่อนมีวิ่งเท่ว่ะขึ้นชื่อเป็นผู้ชายอะดีหมดแหละ มีคนได้มังกรไม่เคยได้มังกรเลยตั้งแต่เล่นมาเพิ่งหัดเล่นเมื่อวานเองอ่ะโอ้ยตายแล้วผู้ชายค่ะเพิ่งหัดเล่นเมื่อวานนี้เองค่ะ แลจะอ่อนแอมากเลยอ่ะ อุ้ยผู้ชายร่อนอะไรอ่ะไม่เคยเห็นเต้ยไอคาถาไม้ม้าโพนี่อ่ะมันใช้ทำอะไรหรอที่มันบอกว่าไล่เวทมนต์อ่ะที่มันเก็บได้ใน airdrop
แค่สวยมั้ง
สวยๆอะไรเงี้ยหรอ
ใช่สวยๆอ่ะ
จ้ะได้ความแล้วมึงสวยๆมึงได้ยินปะมึงต้องได้ยินแหละที่เต้ยพูดอ่ะสวยๆ What เวลาวิ่งก็ตัวเป็นสีหลงไว้กูมี quest กูมีเคสลูกบอลไฟเก็บมาตั้ง4ลูกเนี่ยกูขอเฟี้ยง2ลูกไม่เป็นไรใช่ปะ อุ้ยโดนผู้ชายขอโทษค่ะ <laughs> กูสงสารผู้ชายเฮ้ยมึงโดนยิงไม่ อีไต อีไตกูไม่รู้อยู่ข้างหลังนี่แหละข้างหลังกูนี่แหละ <laughs> กูสงสารผู้ชายเฮ้ยมึงโดนยิง ตานี้เราต้องเอาที่หนึ่งให้ได้นะเพื่อนๆหุยทุกคนน้องจะเป็นไส้กรอกใหญ่เฮ้ยมึงมีหมูว่ะมึง มาน้ำน้องหมู มาน้ำจ๋าฮัลโหล น้องจะไปปัดปัดกับพี่ไหมอ่ะ น้องอ้วนจังช่วงเนี้ย อันนี้ใช่ไหมที่มันดูดอ่ะ อ้า มึงกูโดนดูดโอ้ กำลังตามดินไป อ๋อโดนดูดหัวติดสะพาน เฮ้ยฮาว่ะเมื่อกี้ขึ้นมาหัวชนสะพาน น้องมังกรบินได้ไหม
มันบินได้แล้วพ่นไฟอ่ะ
มันต้องใช้เตาแก๊สปะ
ใช้เตาถ่าน
ใช้เตาถ่าน สรุปตานี้ใช้ปืนเลเซอร์นะเนี่ยลินเฮ้ยลินมีคนเฮ้ยอ้าวโอ้ไม่ อ้าวไอ้ยะอ่ะไอ้อ้าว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 เดี๋ยว กูยิงไม่โดนค่ะ อ้าอ้าอ้าวกูแกล้งแต่กูโดนยิงแล้วมึงรีบมาเร็วอ้าวคือสวยแท้ว่ะ มึงน่าเอ็นดูบ้านมึงดิ ทำไมปืนเลเซอร์มันช้าอย่างเงี้ยโห อันนี้กูไม่ได้แกล้งนะมึงกูกากจริงๆ
เฮ้ยมังกร
ไอ้มีคน มึงกูยิงเขาได้กูน่ารัก มึงกูน่ารักมาก เฮ้ยกูยิงโดนอีกแล้วมึงกูน่ารักอีกแล้วกูน่ารักมาก <coughs> โอ้อุ้ยเก่งจังเลยอุ้ยมึงกูใช้ปืนเละเละไอ้ยีเดี๋ยวมึงวงมา วงโคตรไกลเลยว่ะเฮ้ยมึงข้างหน้ามีคนที่240ขวามือเห็นไหมมันกำลังวิ่งเข้าวงอ่ะ โอ้ย เฮ้ยมึงมันมีอีกตัวหนึ่งอยู่255ปั๊มยาหาอะไรมึงจะหมดแล้วเออนะมึงอย่าพูดมากอย่าเก็บปวดหาอะไรแล้วมีหาอะไรนะเนี่ย มึงไม่มีคนขี่หมูมาอ๋ออ๋อนะอ๋อนะอ่ะอ่ะอ่ะ เข้าวงอะไรมึงปั๊มเลือดก่อนเฮ้ยมึงมีมังกรว่ะ มังกรยิงได้ปะ เฮ้ยมึงกูยิงกับมังกรด้วยว่ะโอ้ดีใจจังเลยอ่ะเสียเปรียบว่ะเดี๋ยววิ่งขึ้นข้างบนดีกว่าวงแรงวงแรงไปเหอะไปเหอะมียาไหมอ่ะ เฮ้ย มึงกูโดนยิงกูโดนยิงกูโดนยิง ข้างหลังมีคน ล่อนไม่ได้ละตอนเนี้ยถ้าล่อนแม่งสวยแน่เลยอะลินมียาไหมขอยาหน่อยดิ เฮ้ยมึงไม่นะอันน้อง เฮ้ยดูเลือดกูดิมึงปิ่มเลยมึงแล้ว
เข้าวงก่อนไหม
วิ่งเข้าวงนี่แหละแต่มันข้างล่างอ่ะมันมีคนเต้ยมียาปะ
มีแต่แบนเนต4 อันเนี่ยไม่มียานะไม่มีอะไรแล้วเนี่ย
ไม่ต้องเดี๋ยวเอากระลินเฮ้ยลินนั่นไง ลินเหลือลินคนเดียวแล้วนะจ้าลินชุบเพื่อนก่อนเปล่า
อยู่ข้างล่างตีหนึ่งตรงบ้าน
อ๋ออยู่ข้างล่างตีหนึ่ง ฮันแน่ฮันแน่เอ้ยนั่นไงกูว่าแล้ว สรุปเพื่อนนี่ชุบไม่ได้แล้วใช่ไหมถ้าชุบแล้วต้องมึงต้องโดนยิง โอ้ เอ้า เฮ้ยมึงเฮ้ยระวังระวังข้างบนต้องมีอีกแน่เลยไปหลินเข้าวงก่อน แล้วไงข้างหน้า หลินเอาเลยสิหลินหลิน show off หลิน show off หลินมันมาข้างหน้าหลินแล้วขวามือขวามือหลิน เย้ โอ้ยิงไปตั้ง7ตัวไม่เหลือนะ
คลิปจบแล้วค่ะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ของ Lukpad นะคะ บ๊ายบาย